เอิร์นพีฮานี วิธีกำจัดความกังวล เรื่องของเอิร์นพีฮานี จากวินเชสเตอร์ รัฐแมสซาชูเซตส์ กังวลกับอาการเจ็บป่วย เป็นแผลที่เยื่อบุเมือกกระเพาะอาหาร คืนหนึ่งเลือดออกมาก เขารีบเข้าโรงพยาบาล น้ำหนักลดลงจาก 175 ปอนด์ เหลือ 90 ปอนด์ อาการหนักกระทั่งถูกสั่งห้ามยกมือ หมอ3คนรวมทั้งผู้เชี่ยวชาญเรื่องแผลเปื่อย ที่มีชื่อเสียง ลงความเห็นว่าอาการเขา หมดหนทางรักษา เขาดำรงชีพอยู่ได้ด้วยอะคาไลผง และนมกับครีมแค่1ช้อนโต๊ะทุกๆชั่วโมง โดยต่อท่อยางลงในกระเพาะอาหาร หลังจากเบื่อหน่ายกับสภาพนั้นหลายเดือน เขามานั่งคิดว่าตนเองสิ้นหวังทุกอย่าง นอกจากความตาย ฉะนั้นควรใช้เวลาที่เหลือให้คุ้มค่า เขาเคยคิดท่องเที่ยวรอบโลกก่อนตาย บัดนี้ก็ถึงเวลาแล้ว ผมบอกหมอว่าจะไปเที่ยวรอบโลก และป้อนอาหารในกระเพาะเองวันละ2 ครั้ง พวกเขาตกใจ เพราะไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้ และเตือนผมว่า ถ้าเดินทางไปรอบโลก ผมก็จะถูกโยนลงทะเลเสียเท่านั้น แต่ผมบอกว่าได้ตกลงกับญาติพี่น้องแล้วว่าให้ฝังผมในสุสานตระกูล ที่เนเบสกา และผมก็ซื้อโลงศพติดตัวไปด้วย ผมซื้อโลงศพจริงๆ เอาใส่ไปในเรือ ตกลงกับบริษัทเดิมเรือเรียบร้อย เพื่อผมตายกลางทาง ให้เอาศพผมเก็บในห้องเย็นจนกว่าเรือจะกลับถึง ผมเริ่มออกเดินทางด้วยความเบิกบานใจ โดยมีโครงเรื่องการหาความสำราญในชีวิต ของโอมาคายัม จงแสวงหาความสุขสำราญให้คุ้มค่า วันเวลาที่เราใช้ไป ก่อนชีวาเราดับสิ้นเป็นธุลีอยู่ในผงคลีดิน เพลิดเพลินไปกับเหล้าองุ่นร้องเพลง และยิ้มรับวาระสุดท้าย เอิร์นพีหานี เลิกกินอะคาไลผงแต่กินอาหารทุกชนิด แม้แต่อาหารพื้นเมืองที่ยังไม่เคยริมลอง ซึ่งอาจเป็นของแสลง ทำให้แผลกำเริบ และยังสูบซิก้าดื่มวิสกี้ หลายครั้งที่เรือลำนั้นประสบมรสุมและพายุไต้ฝุ่น แต่เขากลับสนุกสนานกับการเสี่ยงภัยนี้ เพราะถ้าตกอกตกใจ เขาคงต้องลงโลงเร็วขึ้น เรือไปถึงประเทศจีนและอินเดีย เขาได้ตระหนักว่า ตนเองเคยดำเนินธุรกิจที่บ้านยุ่งยากเพียงใด เมื่อมาเทียบกับความอดยากจนในประเทศทางตะวันออก ประเทศเขาก็เหมือนสวรรค์ เขาเลิกกังวล และรู้สึกสบายใจขึ้น เมื่อกลับอเมริกา ปรากฏว่าน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น90 ปอนด์เกือบลืมสนิทว่าเขาเป็นแผลที่เยื่อบุเมือกกระเพาะอาหาร และกลับมาทำงานได้อย่างปกติ เอิร์นพีหานี่ เพิ่งมารู้ว่ากลวิธีของเขา ก็ตรงกับเคล็ดลับขจัดความกังวล ของวิลลี่เอแคริเออร์ คือข้อแรก สิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอะไร คำตอบคือความตาย ข้อ2เขาเตรียมตัวเตรียมใจยอมรับความตาย ไม่มีทางเลือกอื่น เพราะหมอยืนยันแล้วว่าหมดหวัง ข้อ3พยายามแก้สถานการณ์ โดยปล่อยชีวิตสุขสำราญ เก็บวันที่ยังเหลือ เขาผ่อนคลาย ลืมความทุกข์ยากทั้งมวล จิตใจที่สงบ ย่อมเป็นบ่อเกิดพลังใหม่ ช่วยชีวิตเขาผ่านพ้นภัย